สวัสดีค่ะ พี่น้องสาวเอค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะสาวเอ สิพาพี่น้องมาเบิงหลังจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะสาวเอถ่ายวิดีโอหวก ลูกหวกที่เฮาเลี้ยงเนาะค่ะให้พี่น้องได้รับเบิงรับชมเนาะค่ะปรากฏว่าน้ำหวกของเฮามันเป็นสีเขียวเนาะค่ะน้ำเลี้ยงหวกในบ่อหวกเนาะค่ะเนื่องจากว่าเฮา ให้ ให้อาหารหวกเนาะค่ะมันก็เลยเป็นสีเขียวเฮาก็เลยต้องเปลี่ยนน้ำออกเนาะค่ะบ่ซั่นบ่ซั่นนะฮวกเฮาสิตายเนาะค่ะพี่น้องสาวเอก็มีอุปกรณ์นี่เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ ที่นี่กับบ่อฮวกเฮาอยู่ข้างหลังเนาะค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวยับแป๊บนึงเนาะค่ะ นะคะนี่คือบ่อฮวกของเฮาเนาะค่ะ เนาะค่ะ บ่อฮวกของสาวเอค่ะพี่น้องนี่ เฮาก็สิมาเปลี่ยนน้ำออกเนาะค่ะเฮาไปเปลี่ยนน้ำกันเลยค่ะ นี่ค่ะบ่อฮวกกับอุปกรณ์พร้อมแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะน้ำมันเขียวเนาะค่ะเฮาก็เปิดบ่อเลยเนาะค่ะ นี่ น้ำมันสิเป็นสีเขียว นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะน้ำฮวกเฮามันสิเป็นสีเขียวแบบนี้เนาะค่ะ สาวเอสิมาเปลี่ยนน้ำใส่สายยาง ดูดน้ำออกเนาะค่ะ เลย เนาะค่ะพี่น้องค่ะน้ำกำลังบกเลยเนาะค่ะ หัวเขาก็ยุบยิบยุบยิบยุบยิบอยู่เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะดูดออก ตามสายยางเลยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนน้ำบกแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ จ้าพี่น้องน้ำบกแล้วก็จะเป็นจังซี่เนาะค่ะ นี่เนาะค่ะน้ำบกแล้วค่ะไม่จะลูกหวกเนาะค่ะ น้ำหมดแล้วเราสิใส่น้ำใสๆให้เพิ่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะพี่น้องหลังจากเราถ่ายน้ำเนาะค่ะเปลี่ยนน้ำให้กับหวกแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้องดำขมุมขี้มิ่มอยู่นะคะ นี่ต่อไปนี่เราก็จะ ให้หัวอาหารเพิ่นเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเริ่มหิวแล้ว เป็นไดเนาะค่ะลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องได้ผลอีหลีค่ะ คลิปนี้ก็ มา เบิ่งฮวก เปลี่ยนมาเปลี่ยนน้ำฮวกเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวเอในเด้อค่ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ